สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีนะครับการตรวจสอบนะครับการหาราคาประเมินที่ดินต่อตารางวานะครับที่ดินนอกเหนือจากโฉนดที่ดินกับนสสามกนะครับเพราะฉะนั้นที่ดินครอบครองทำประโยชน์บนที่ดินของรัฐนะครับ ประเภทอื่นนะครับที่สามารถกำหนด ขอบเขตรูปแปลงได้ก็ต้องมาใช้นะครับ วิธีการหาราคาประเมิน บัญชีรายตำบลโดยใช้บัญชีรายตำบลทั้งหมดนะครับ ก็อันดับแรกก็ที่เข้าไปที่เว็บของธนารักษ์นะครับ ไปที่เมนูนี้นะครับราคาประเมินที่ดินประเภทอื่นนะครับ แล้วก็เลือกนะครับภาค ที่เราทำงานอยู่นะครับ กดเลือกเข้าไป นะครับ ผมจะเลือกจังหวัดกระบี่นะครับ แล้วก็อำเภอนะครับตำบลของเรา ผมก็จะเลือกโคกหารนะครับ ก็จะได้นะครับบัญชีราย บัญบัญชีแนบท้ายรายตำบลของเรามานะครับ ก็จะมีนะครับทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทถนนซอยทางแล้วก็ ที่ดินนอกเหนือนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือราคานะครับราคาประเมินต่อตารางวาหลังจากนั้นนะครับเรา เราก็ต้องมาที่แม่บทของเรานะครับตรงนี้ราคาถนน ทางหลวงชนบทเมื่อกี้ก็ หนึ่งพัน นะครับ แต่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเอาราคามาใส่ หนึ่งพัน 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 ได้เลยนะครับเขาบอกว่าต้องวัดนะครับความลึกของรูปแปลงที่ดินก่อนนะครับเราก็ต้องใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาดาวน์โหลดอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับตรงนี้นะเข้าไป เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เราก็ กดบันทึกนะครับก็จะได้โปรแกรมนะครับที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นโปรแกรมคำนวณราคาประเมินนะครับที่ธนารักษ์ให้มานะครับซึ่งธนารักษ์ก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัด แปลงนี้ให้ดูนะครับ วัดนะครับจาก กึ่งกลางแปลงนะครับด้านที่มันติดถนนอยู่นะครับไปจุดที่ลึกที่สุดนะครับกึ่งกลางแปลงแบบนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เมื่อกี้นะครับ ของโคกหาเนี่ยก็บอกว่าที่ดินติดทางหลวงชนบท ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับที่ดินนอกเหนือนะครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เราก็ต้องมาใส่ก่อนนะครับมูลค่าถนนก็คือที่ดินชนบทก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาที่ดินนอกเหนือตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ใส่ไว้เลยนะครับ ความลึกมาตรฐานตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับความลึกรูปแปลงที่ดินตรงนี้ก็คือ ที่เราวัดได้ครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเราก็นำมาใส่ได้เลยนะครับ หนึ่งเจ็ดห้านะครับ รูปนะครับรูปประเภทรูปแปลงนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับเป็นรูปแปลงแบบไหนเมื่อกี้ เราเห็นว่าเป็นรูปขนมเปียกปูนนะครับก็จะได้ราคาออกมากลมๆนะครับก็คือตารางวาละห้าร้อยสิบบาทนะครับ ห้าร้อยสิบบาท แล้วนะครับแล้วถ้า เป็นถนนประเภทอื่นล่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นถนนซอยทางนะครับเป็นถนนซอยทางเข้ามาในซอยแบบนี้นะครับเราก็ไปดูบัญชีรายตำบลของเราก่อนนะครับ ถนนซอยทางสองร้อยห้าสิบนะครับเราก็ต้องไปเปลี่ยนในตัวของโปรแกรมนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบเราก็ต้องไปวัดความลึกของรูปแปลงที่ดินของเรานะครับ สองร้อยห้าสิบจากนั้นเราก็ วัดแบบนี้นะครับ จากกึ่งกลางแปลงไปจุดที่ลึกที่สุดกึ่งกลางแปลงแบบนี้นะครับ ก็จะได้สอง สาม สี่นะครับ สอง สาม สี่เราก็มาใส่ได้เลยนะครับสอง สาม สี่นะครับ เปลี่ยนรูปตรงนี้นะครับเป็นรูปที่ดินปกติไหม หรือว่าเป็นรูปที่ดินขนมเปียกปูนนะครับราคานะครับมันก็จะได้เป็นตัวนี้ขึ้นมาสองร้อยสิบบาทนะครับ แล้วถ้าเป็นนะครับที่ดิน อย่างอื่นล่ะ ที่ดินที่ไม่มีไม่ติดถนนนะครับไม่ติดถนนไม่มีบ้านนะครับ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างเขาไม่ได้เข้าออกเป็นประจำนะครับ ก็ใช้บัญชีนะครับตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ดินนอกเหนือจาก หน่วยที่นะครับตรงนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตรงนี้นะครับได้เลยนะครับใส่ไปเลยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเพราะว่าไม่มีถนนแล้วก็ไม่ได้ติด สิ่งปลูกสร้างก็ไม่ได้เข้าออกเป็นประจำ